ตอนที่ 27 มาชมวิธีการติดตั้งบานหน้าต่างของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโลเจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของ Chaweng ShipModel เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกัน คลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการพ่นเคลือบรอบๆลำเรือของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้กัน มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลก โดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ มามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng Ship Model มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า 100 รูปแบบเรือ ที่ทางทีมงานของ Chaweng Ship Model สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดประณีตถูกต้องได้สัดส่วน เสมือนเรือจริงๆทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Ship Model ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่อง Chaweng Ship Model เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำเนื้อหาคลิปต่อไป และติดตามชมคลิปถัดไปของช่อง Chaweng Ship Model ด้วยนะครับ สวัสดีครับ